ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับที่สวนพลอยปภัสนะครับวันนี้เราก็จะมาดูทุเรียนเสริมรากนะครับ จากที่เราเสริมเข้าต้นนะครับที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือวิธีการเสริมเข้าต้นนะครับ เราก็จะมาเสริมแบบกิ่งครับนี่ครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็เราก็จะมาเสริม นะครับ เข้าไปที่กิ่งนะครับเอาต้นทุเรียนบ้านเนี่ยนะครับ เสริมเข้าไปที่กิ่งทุเรียนจุดประสงค์เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อที่ จะให้ต้นทุเรียนนะครับที่เป็นต้นทุเรียนบ้านนะครับ เลี้ยงกิ่งให้เจริญเติบโต นะครับช่วยอีกทางหนึ่งนะครับ สองก็คือว่า ป้องกันไม่ให้ ต้นทุเรียนนะครับปลดกิ่งนะครับเนื่องจากว่าทุเรียนของเรานะครับอยู่ในสวนปาล์มนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าแดดส่องไม่ถึงนะครับ ก็อาจจะทำให้ทุเรียนปลดกิ่งได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าทุเรียนเขาปลดกิ่งนะครับ เขาก็จะมีต้น แม่ต้นนี้แหละครับ ที่จะรองรับเขาอีก ต้นหนึ่งนะครับเราก็จะได้อีกต้นหนึ่ง นะครับ นี่เป็นการทดลองนะครับทดลองเสริมกิ่งดูนะครับ จากที่เราไปเสริมรากนะครับมีเสริมรากเข้าต้นนะครับ เสริมรากเข้าต้นตัวนี้เราก็มาเสริมกิ่ง นะครับ มาดูอีกอันนึงครับนี่ก็ เราก็เสริมกิ่งนะครับเนี่ยครับกิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นกิ่งด้านล่างนะครับ เป็นกิ่งที่ เตี้ยนะครับเราก็จริงๆแล้วเราก็ไม่สมควรที่จะ เก็บไว้นะครับ แต่ว่า ก็ทดลองครับทดลองดูว่า กิ่งพวกนี้ถ้าเกิดด้านเล่นอยู่ด้านล่างนะครับ ทุเรียนเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ากิ่งพวกนี้ไม่โดนแสงเราก็จะใช้เชือกนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเชือกครับ เชือกครับดึงขึ้นไปนะครับ ดึงแต่งทรงนะครับขึ้นไปเพื่อที่จะให้หาแสง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ ลองดูนะครับนี่เป็นการทดลองนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราเสริมกิ่งทุเรียนแล้วเนี่ยเมื่อเขาโตขึ้นนะครับ เขาจะมีผลอย่างไรบ้างนะครับหรือว่าเกิดว่าเกิดต้นแม่เขา เกิดเสียนะครับหรือว่าเกิดตายขึ้นมานะครับ ตายขึ้นมาเราก็จะมี ต้นด้านข้างรองรับนะครับ ต้นฝั่งนู้นก็ผมจะเก็บไว้เสริมกิ่งนะครับ จะมีต้นทุเรียนบ้านอยู่รอบเลยนะครับ ผมจะเก็บไว้เสริมกิ่ง นะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ลองดูครับ นะครับเราก็หาวิธีป้องกันไว้หลายๆทางนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า เรื่องการปลดกิ่งครับทุเรียนที่อยู่ในร่มนั้น เขาจะปลดกิ่งนะครับยิ่งอยู่ในสวนปาล์มอยู่ด้วยนะครับเนี่ยครับเป็นบริเวณสวนปาล์มนะครับทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า เราอยากเว้นกิ่งด้านล่างไว้นะครับ เราก็ต้องลองหาวิธี นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาปลดกิ่ง นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าต้นทุเรียนต้นนี้มีการเชื่อมต่อที่ ชัดเจนนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตดีนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าการเสริมกิ่งทุเรียนนั้นได้ผลดี หรือว่าไม่สมควรที่จะ เสริมเข้าไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ